วิตามินข่าวรวมพลังเด็กไทยฝ่าวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ไปด้วยกันวันนี้พี่ซุปมีสิ่งประดิษฐ์ง่ายๆแต่ว่ามีประโยชน์มากมายนะครับทำจากวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้นะครับจะช่วยพวกเราสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับช่วงเวลานี้นะครับหลายๆบ้านกำลังประสบปัญหากับการกักเก็บน้ำสะอาดที่มีประโยชน์กับเรานะครับอย่าว่าแต่น้ำเลยครับภาชนะในการกักเก็บน้ำก็ไม่มีครับขวดก็ไม่มีถังก็ไม่มีครับเราจะทำอย่างไรกันดีครับน้องภูเขามีคำแนะนำดีๆมาฝากพวกเราครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้เราอาจจะได้ยินข่าวน้ำท่วมนะครับ ที่เขาบอกว่า ให้กักเก็บน้ำไว้ ใช้หรือว่ากินนะครับ แต่ว่าถ้าบ้านไหนไม่มีถังนะครับ ก็อาจใช้ตู้เสื้อผ้าของคุณพ่อไปใช้ก่อนก็ได้นะครับ ขอเอาไป เก็บก่อนนะครับ พ่อครับเก็บให้หน่อยครับแล้วเราก็ได้เก็บเปล่าๆแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สาม เสร็จแล้วครับนี่ค่ะยังไม่หมดครับมีหนึ่งวิธีครับ บ้านไหนมีตะกร้าแบบนี้ ก็สามารถ ใช้ได้เหมือนกันนะครับมีรูไม่เป็นไรครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับแล้วเราก็พับติดกับขอบนะครับเราอาจจะดูเหมือนที่อื้อก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยครับ อาจใส่น้ำหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะได้น้ำหนึ่งถังครับ โอ้ สดชื่นเยี่ยมครับลาดตัวได้เลยนะเนี่ยครับ เย็นครับ ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วครับ จบแล้วครับ
ขณะนี้น้ำท่วมรุกรานเราเต็มที่แล้วครับแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าน้ำเหล่านี้ไม่ค่อยสะอาดครับเราไม่ควรสัมผัสกับน้ำเหล่านี้โดยตรงโดยเฉพาะการเดินลุยน้ำนะครับแต่ปรากฏว่ารองเท้าบูทก็หาซื้อไม่มีเลยครับจะทำอย่างไรกันดีคนดีเขาจะมาแนะนำพวกเราครับวิธีนี้ไม่ต้องซื้อเลยครับ
เมื่อน้ำท่วมถ้าเราไม่มีรองเท้าบูทเราสามารถทำรองเท้าบูทได้ง่ายๆเลยค่ะที่เราต้องใช้รองเท้าบูทใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะได้ป้องกันโรคฉี่หนูแล้วก็น้ำกัดเท้าค่ะก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีอย่างนี้ค่ะมีถุงเปล่าๆนะคะแล้วก็มีโบมัดของนะคะ แล้วก็สอดโบลงไปนะคะสอดอีกข้างหนึ่งค่ะ จับโบข้างที่เราร้อยเสร็จแล้วให้มันตรงเท่ากันค่ะแล้วก็ทำให้มัน สามารถใส่ขาลงไปได้ค่ะมัดรอบขาค่ะ แล้วก็มัดให้แน่นค่ะ และอีกข้างหนึ่งนะคะเราจะทำเป็นถุงดำก็ได้ค่ะก็เราก็เจาะรูใช่ไหมคะเราอ่ะก็ทำให้โบมันเท่ากันก่อนนะคะก่อนที่จะสวมไป สวมขาลงไปเลยค่ะ ทำรอบขาค่ะ มัดให้แน่นจ้ะ แล้วก็เราก็ใส่รองเท้าตามลงไปนะคะแล้วก็เราจะมาทดสอบกันนะคะว่ามันแข็งแรงกันหรือเปล่าด้วยการทดสอบการเดินก่อนค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากให้มันแข็งแรงมากกว่านี้เราก็สามารถมัดให้มันแน่นมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ